ความระเบียบหน้าแล้วนอสาวต่างสัตว์่างว่าชื่นชอบไอเลิฟไอเลิฟชายแรงไอเลิฟคนเบื่อวมันมีความเป็นระเบียบนะถึงแม้ว่าจะมีการต่อแถวกันถึงแม้ว่าคนสิหลายเนี่นะนย,ยก็เป็นสิหลายมาไล่กันคนนับหมื่นนะครับอยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกพวกนะแต่ว่าความเป็นระเบียบทุกอย่างมีนะครับมีการต่อแถวกัน เป็นบอกกันเลยว่ามีความเป็นระเบียบจริงๆรัดคิ้วเก็บรัดคิ้วว่าเป็นเด็กเสีนเด็ยังโบมีหรือโบกเยาได้อันนี้คือเท่าเทียมแม่่เทาสังคมเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะรวยจนก็มาอยู่คนนับเลื่นเนาะแต่ว่าพื้นที่นับแสนเอเรียต่างๆสะอาดนะสัเกตบ้างนะความเป็นสะอาดความเป็นระเบียบคนนับหมื่นแต่ก็จัดระเบียบได้ถึงขนาดนี้ซัมมันก็นอนนคนนี่พวกเจ้าพวก สวัดีพี่น้องคุกกอครับเอาเดียวมาได้ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนุ่มเล่าขี้เก่าครับผมฮะสบายดีบักกุ้งสบายดีสบายดีคอยกุ้งไม่หลุดคข้ายฝันเจ้าเห็นยังบอกบอกงมางานวัดของเพิ่นเนี่ยืองไทยของประเทศไทยเห็นยังบอกมีความแตกต่างบอแตกต่างกันหลายอันนลุงทานลมกงใหญ่นะลุงทานไม่ไม่ เป็นระเบียบตนคนหลายใบนี่ไงเาเป็นระเบียบไงท่านผมเป็นระเบียบของเมืองไทยนะครับเพาไเป็นระเบียบน,น่าและนาสาวต่างชาตย์เ่ียว่าชื่นชอบไอเลิฟไอเลิฟไชเลไอเลิฟ หัวมันมีความเป็นระเบียบนะถึงแม้ว,ว่าจะมีการต่อแถวกันแม้ว,ว่าคนสิหลายเนี่ก็าปนคนสิร้ยายมาลายก่อนคนนับถืนนะครับอยู่ตรงนี้แล้วัขาบอกพวกนะแต่ว่าความเป็นระเบียบทุกอย่างมีนะครับมีการต่อแถวกันนะครับเป็นบอกได้เลยว่ามีความเป็นระเบียบจริงๆรัดข <Thinking. S 1> ้าเจ้าแบบ ระยะไหนเนี่ยเฮ้มาต่อก่อนเจ้าไอ่ต้องไก่อนไหนไม่ใช่แม่วาดจานรูปการแบบรัดคิวรัดคิวว่าพื้นดิบเซนดิบยังโบกีในโบกี้เดียวได้อันนี้คือเท่าเทียมกันแม่่เทาสังคมเท่าเทียมกันมเเทท่าียไม่ว่าคุณจะรวยจนเขามาดวลมาดวลแบบนี้นะครับก็โอ้บอกได้เลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพุ่งเห็นอยู่ประเทศไทยผมเคยเห็นแต่งานบุญแต่นี้ งานบุญนี่ยมั้งบได้อยากสื่อยังไงเขาไปสื่อได้เต้นนี่คือต้องรอแถวรอแถวรอแถวคือว่าไงอยากเจ้าอยากไดรยังเจ้ายังเขาไปต่อแถวเอาเลยบรรยากาศถ้าทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศไปยังผม เราว่าอยากกินหนาวเนาะเข้าัตอดแล้วกินหนาวก็เสียดูนะครับบรรยากาศนะครับยากไปกินบนอากาศนะยงดู้นลายอล่าหนี้ลายเพราะว่าเจล้านไหนลานไหนเลยล้านนีลายเลยเ้ลายเห้แต่ละลานละชุดเต่ละบุมงนะขม่าขม่าแม่ขม่าพาเม้นขม่านี่พ่นบริเบก็เรียกว่าค่นรวยค่นจุน ก็ยังมีคนมาถิมนะบริษัใจกันว่ามันเกิดน้ำขึ้นจะว่ากันส่วนใหญ่กัมันจะหน่อยนี่จะบอกว่าหน่อยนะแต่เพิ่นถิ่มมันก็บริถิ่มแบบถิมนุ่งพื้นนี่เพิ่นถิ่มแบบว่าไวแับตามเขาวไวนะมันนี่กต่ยังมีนะแต่ยังมีเห็นล่ะนะว่าก็ยังมีแบบนีก็ถิมมันโย่ยังมีแบบว่ามันค่อยขนเกินน่ะนะแบบนข้นบุฟเฟ่ตะ แต่วา<ส>พ้นทีเเ่เรียรต่างๆน่สะอาดนะสังเกตบ้างนะเป็นสะอาดคก็เป็นระเบียบนะคนนับหมื่นแต่ก็จัดระเบียบได้ถึงขนาดนี้ซ้ำมันก็นอนละคนนพากเ้าพวกนี้นะครับบรทตาสีตาหนร้อยติไปด้วยใช่ไหมดไปแน่แต่เขาบอกว่า เป็นได้สิริกินานบราณคุหวานนะเพราะน่าจะคิ้วกันแบบแหลนด้วยกันนะมีคำว่าการทำบุญเนาะการทำบุญบ่กงการทำบุญก็คือการให้นะจะมุมีคำแบบบ่มีปฏิเสธได้นอกจากเบิดได้นอกจากเปิดตังค์สิเปิดบัตรมาเติมตลอดนี่คือการทำบุญการทำจริงๆจะไม่ได้มีแบบมาแอบขายหรือยังไงนะบอก คือเป็นการทําบุญที่ทําด้วยใจจริงๆนะครับบางคนนะครับ,บตื่นตั้งแต่เช้านะครับ<ม>เพื่อมาทํากับข้าวนะครับเพื่อมันแจกนะครับนะ,ะบอกอบางคนเหนต,ตุจงเป็นเมื่อก้อนไหนเมื่อที่เดมัุแม่สีแปลว่าแปลว่า เฮ็ดแบบเร่งๆรุนร่วนคือว่ามื้อนี้เฮ็ดโเมีอนได้บนเฮ็ดเตรียมไวยแต่มือก่อนนี่แหละเขาเรียกว่าการทําบุญที่แท้จริงก็คือมีต่อให้กบให้วันนี้เราจะไม่มีแบบเฮ้ยมาแบบปติกนแมก็คือเป็นการให้ทุกอย่างนะครับให้ซึ่งกันและกันแล้วให้เกียรติกันด้วยนะครับให้เกียรติกันด้วยเนการต่อแถวนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อต้านต่อแถวก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นระเบยียบก็ดีนะครับอยู่ที่ผมเชื่อนะครับไม่มีแค่คนไทยนะครับมีแบบคหลายชาตินะครับ ตรงนี้นะครับนะถ้าเอาจริงนะถ้าเป็นฝรั่งเขารู้ว่ามีงานกระถิ่นที่นี่ผมว่าคิดว่าน่าจะมาฝรั่งเนี่ยผมบอกเลยเขาชื่นชอบชื่นชอบประเพณีนะครับที่เป็นองคเอกลักษณ์เป็นนั่งเดียเอกลักษณ์ของแบบของแต่ละประเทศประเทศนั่นน่ะเพ่ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่เคยเห็นนะครับก็คือไม่เคยเห็นประเพณีของเทพแม้เขาไม่หลั่งไหลกันมาแม้เขาจะไม่หลั่งไหลกันมาเป็นหมื่นเป็นแสนนะต่อวั เพราะว่าทำไมผมรู้ผมเคยไปอยู่ผมเคยไปสนามบินมาสนามบินสุวรรณภูมินะผมไปผมเห็นภาพบญญรรยากาศบอกเลยเลยว่าวันหนึ่งมาเป็นสงสัยนะครับแล้วมาไม่ได้มาธรรมดานะครับหอกระเป๋ามาคนละสองสามใบนะบกะเหมือนจะมาอยู่เลยง่ายๆคือเตรียมมาเลยเนะตรียมมากะเหมือนแบบจะมาอยู่ที่นี่นะครับเหมือนอะไรประมาณนั้นนะมาับ มาบริโะครับขออุทาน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 เป็นต้นแล้วก็จิตใจก็เป็นเป็นขึ้นเองเลยเป็นขึนเองแบบอะไแบบบกอะแบบว่าสิแบบเออแบบอันนี้เลยงานวัดซุ้มเฮานี่เปลาเป็นภาษาบ้านเฮาอะไรนี่แบบคนนี้ยังแบบว่าเออแบบมือแต้มครับมันเป็นความสุขมันเป็นความสุขแบบคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใช่ใช่นี่แหละมันเป็นเรื่องที่ดีนะดูรับทุกคนต่อแถวกันนะมีความเป็นระเบียบนะงานของเขานะว่ต้องแบบว่านี่แหละเพิ่นจะบอกว่าปวดขักจิตใจสํานึกเพื่อนมาว่าห้ามรัดคิวแล้วก็ห้ามแบบห้ามไม่มีมารยาทต้องมีมารยาทของเพื่อนร่วมมนุษย์ของเราว่าศีลธรรมว่ามันต้องมีทั้ก็แมนและถามว่ามีศีลธรรมมันกันจีแบบ คือบ้านนี้หมดบางบางบางน pues oh no> ู่นน้อเอออะไรก็ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศนะภาพบรรยากาศอาคารนะดูนะครับทุกคนต่อแถวกันเยอะแยะมากมายนะครับร้านนี้บอกได้เลยว่าครับมีเยอะมากาบงร้านนี่แบบตั้งขายแต่ว่าวันนี้ตัดสินใจมาเจ็บทำบุญนี่ ถ้ากที่เอาไปแล้วก็ต้องมีให้นี่แหละอะไรที่สุดครับเจาานเน่าซุนหเห็นตั้งแต่า้าเหนียวว่ะเฮ้ยๆๆงานใครนี้งานนี้อย่างชิมี่คือกันนี่ช่วงนี้แหละเป็นช่วงนี้เหรอแม่แมช่วงนี้ งานเนี่วะไปเรื่องแล้วอะงานใคยๆก็งานกระทิงนี่แหละแต่บนนั้นงานกระทิมคนอื่นว่างานเนี่ยว่าแล้วสังฆทานว่าแล้วเออก็คืองานไหนท่านเนี่ยหมอเมนสังฆทานแต่ภาษาลาวคนอืน่นแบบสังฆทานงานกระทิงกะมี่มแต่ว่าคนสีบอกว่าสังฆทานคือสังฆทานนี่ซิบุมีของข้าวหรืเปล่าเนี่ย ข้านั้น,นี่คือมีคนมีข้าวเลยชิมีแต่ของหวานแล้วก็ซุปเผ็ดสิ่งที่พรมีเหลือดซ <c oughs> ุปเผ็ดซุปนมไม้นี่คือสังกะสานโซบกลาวเดี่ยทำนี่้ามีโอกาสในเมื่อเนีิจีนไทยห้เบิร์ววาสังกะสานางนีก็คะปรัว่าหลายหลายคนเนาะบรรยากาศนะับา <c oughs> ความสนุกสนานนะครับหลังจากเราแห่เนาะหลังจากเสร็จสิ้นในการแห่ร่วมเท้าเราผิดได้ก็รอบวัดนาบาลสามรอบเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับขั้นอาแล้วครับสี่แห่งานบวชแลองานกระทิ่นนี่กัทสามหลอดสาเห็นมาเนาะต้องแห่ให้รบสามหลอด ดูนะครับแต่ละคนนะได้ของกินกันเยอะได้มากมายเหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นสาวเมียนมาเนาะสาวพม่มาสาวเม่มาแต่งตัวสวยๆนะครับุดสวยมากใช่มีความเป็นแบบเป็นระเบียบเข้ง่าวย่อมรับเม่ยนี่อย่างหนึ่งคือ เพิ่นสิเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือเข้าวัดใส่ท่ามีมีความสวยงามนี่เพราะว่าจะคุยยิงผู้ชายผู้ชายไสพ้าสลูปเล้าัดสลูปงั้นเขาสมัยก่อนเนาะเหมือนแบบรุ่นพ่อเขารุ่นเลนห่อเขาเจ้าเพิ่นเป็นยังแบบพ้งเอกลักษณ์เอกลักษณ์ไวไวแม่ครับดูนะครับภายในงานบอกไปเลยว่ามันคนเยอะมากๆนะครับเป้าพุ่งเนาะโอ้ Oh, สุดยอดจริงๆ,งๆงนะครับง <บน S 2> านนี้บอกกันเลยว่าทุกคนเนี่ยพากันแห่มาเที่ยวมาชมบรรยากาศแม่แม่มาว่าง่ายๆกับมากถ้าโบมีคนมากอา่ะคนแก่กับบริเกศคือเก่าอนันนี่แหละคือคนมาเอาในบนุญคนแก่ก็ได้บุญนี่นี่คือการทำบุญจริงๆ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะแต่ทุกคนก็ต้องมีความเป็นระเบียบนะเขาเป็นระเบียบนะครับตอนนี้เราก็ต่อแถวอยู่นะแล้วอยู่ตรงแถวนี้ก็หลายนาทีเหมือนกันนะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะที่เรายังวนอยู่หนายเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกคนมันเยอะจริงๆเรายอมรับเลยว่านคนเยอะมากๆนะครับวันนี้ เป็นบรรยากาศว่าบรรยากาศที่สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็แบบเออชมเป็นระเบียบด้วยเขาทำไมเห็นว่าคนเยอะๆโตทำไมมันเป็นระเบียบขนนี้นี่ไม่เบิ่งน้ำว่ามาแล้วมาบางนะครับงานที่นี่จัดกันเนี่ยโหบอกได้เลยว่าที่สุดจริงๆนะครับดูโัวโตตัวโโตตัวโตัวโตดัดแบบสุดสุดยอดสุดยอดสุดอรี ดูแลวครับงานนี่คืองานกระถินนะครับที่จัดขึ้นตอนออกพรรษาเนาะออกพรรษาแล้วก็คือสิเป็นงานกระถินนุ่นค่าหลังจากนี้ไปแล้วก็งานกระถินยาวเลยใช่ไหมครับแม่นแบบรวรัวยาวๆกันเลยนะครับทุกคนภาพบรรยากาศนะกกินนาาหลังงจแเป็นงานบุญดิบบุญแบบบุญทุกๆบุญแล้วผ่าน เรียกว่านครปฐมบนนี้กับคนมีแบบเป็นจังหวัดที่แบบโด่งดังไหนว่ามีวัดใดในวัดเลยชิงเหมืนอนห่อเราปฐมเจดียเก่วากวัดไอ้เอียงวัดหลวงพ่อยูบหบอนี่ก็นครปฐมแน่น,น,นอน โมเมนตหมอหมออะไยวาสุดจริงๆนะครับดูแล้วครับบรรยากาศโอโ้โหคนเยอะแยะมากมายดูนะครับอันนี้เป็นภายในนะที่เป็นจุดเสวนรวมรงทานนะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศนะว่าแต่แล้ว แต่และร้านเนี่ยขายอะไรกันบ้างไม่ใช่ขายดิแจกอะไรกันบ้างอ,อมันติดนะมันติดเลยติดว่า,แ,แ,วาแต่และสารสานที่นะเขาแจกอะไรกันบ้างครับจะมีของกินประเภทไหนบ้างาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตรอ นี่นะครับทุกคนนี่ก็แจกละซีนะซีนะครับตอนนี้ผมกำลังรอน้ําอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าคอแห้งมากๆนะครับนะบอกพวกนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกพวกนะให้มาดูเพื่อนข้างนอกเนี่ยมันจอใช่ให้มาดูความสะอาดแล้วก็ให้มาดูความเป็นระเบียบนะครับผมซาเขียวครับสาเขียวนี่ติดสีเขียวของผมเอานุ่มเย็นดูนะครับภาพบรรยากาศนะครับโอเคครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากเขาป่ะสดีสวัสดีครับขอกคุณ